สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้ผม Farimdell นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแก้เอ่อสอนแก้ Script hook V ERROR นะครับของล่าสุดเลยนะครับ ไอผมก็ไปดูจากเอ่อของต่างชาติมาอีกทีนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ <coughs> เออจะมีลิงก์อยู่สองลิงก์นะครับที่ผมให้ไปโหลดนะครับ ก็คือลิงก์แรกก็คือลิงก์อ่าตัวนี้นะครับ ให้เราทำการโหลดตัวนี้นะครับ script hook v net สามจุดเจ็ดศูนย์ตัวตัวนี้นะครับ ตัวแรกเลยตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวที่สองก็คือตัวนี้นะครับ ไปโหลดมาตรงที่คำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกดดาวน์โหลดมาเลยครับ แล้วก็ส่วนวิธีการทำก็ <coughs> เดี๋ยว ให้เราไปหาไฟล์ตัวเกมของเรานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาไฟล์ตัวเกมของผมแป๊บนึงนะ อันนี้โอเค อันนี้ก็ ใช่แล้ว โอเค นี่ก็เป็นไฟล์ตัวเกมของผมนะครับ แล้วก็ให้เราทำการเอ่อ ไปที่ไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้สองไฟล์นะครับ นี่ผมก็จะขึ้นละเดี๋ยวอันนี้กัน อันนี้ ให้เราทำการเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นี่ แล้วก็ไปที่คำว่าตัว bin นะครับ bin ให้เราทำการคัดลอกตัวนี้มานะครับสองตัวเนี้ย เดี๋ยวผมเปิดมันนะ อันนี้ ตัวแรกแล้วก็ตัวที่สองครับ ที่มันเขียนว่า dal เหมือนกันนะครับ ข้างหลังเนี่ย d ดีบัตอะไรเนี่ยสองตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่สองตัว ให้เราทำการลากไฟล์สองตัวนี้ครับ ใส่ในตัวเกมของเราเลยครับ แล้วก็ให้เราทำการปิดไปเลยได้เลยครับ ปิดได้เลยครับ อือหือ แหม พูดขัดซะแหละ <laughs> แล้วก็ตัวที่สองนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ ตัวที่เราดาวน์โหลดมา ให้เราทำการคัดลอกมา สคริปต์ ประมาณกี่ตัวไม่รู้ครับ แต่ว่า ไอตัว readme อ่ะไม่ต้องใส่ครับ ใส่แค่พวกสคริปต์ที่คัดลอกมาตัวที่ผมลากไปนะครับ ให้เราทำการใส่ในนี้ไปเลยครับ ถ้ามีให้คิดเอ่อคลิกถูกก็คลิกถูกไปเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็รี ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ไม่ต้องรีแล้วครับ แล้วก็เข้าเกมได้เลยครับ อันนี้ผมเพิ่งทำผมเพิ่งทำเข้า เข้าได้เมื่อกี้เลยครับ โอ้โหที่กูเป็นที่อะไรวะลิ้นลิ้นพันวะเนี่ย นี่ครับ อันนี้ล่าสุดเลยนะครับ ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบายนะครับ